วิธีตั้งเวลาและก็วันที่นะครับ ของระบบกันขโมย DSC นะครับ รุ่น Power Series Neo นะครับ กดดอกจัน 6 นะครับ ตามด้วย Master Code 4 หลักนะครับ เลื่อนหาคำว่า Time and Date นะครับ แล้วก็ตั้งเวลานะครับ ตามต้องการชั่วโมงนาทีนะครับ แล้วก็เดือนนะครับ แล้วก็วันนะครับ แล้วก็ปีคศนะครับ เสร็จแล้วกดชาร์ป1ครั้ง 2 ครั้งนะครับ กดชาร์ป1ครั้ง มีแค่นี้ครับ